ตัวอย่างเปรียบเทียบ อ่านกุรอานที่กุโบพี่น้องผู้กลมว่าหรือ สุนัต เอ้ เราเรียนตำรามามากมายสุนัตให้เวลาไปเซียรอกูโบนั้นสุนัตให้ไปอ่านอัลกุรอานที่กูโบนะมาตายัสซารอมินันกุรอานอะไรก็ได้ที่เราอ่านได้ง่ายๆสุเราะห์อะไรก็ได้ไปอ่านที่กูโบ เสร็จแล้วการที่จะได้อ่านกุรอานที่กูโบนั้น เอาเราอ่านลอดตั้งวันตั้งคืนเหรอวะจี ไม่ลบเลย อ่าอีไปอ่านกุรอานที่กูโบสัก เจ็ดคืนเจ็ดวัน อ่านี่ไม่ลบบาน ก็ห้ามมาพี่น้องว่าต้นนี่อ่านกุรอานแล้วต้องลบบานนั่นอย่าเป็นอ่านโยโย่ในกูโบไม่มี เสร็จแล้วเราไม่ลบเลยเลยนะช่วงป่าไม้เรานี่ที่อ่านสักเจ็ดวันเจ็ดคืน ถึงเสร็จแล้วก็พวกกลางวันเด็ดมันโรน ก็ยกเต็นท์มากางเอาไว้นะกลางคืนนำค้างมันลงพ้นมันตกเปียกอ่ากางเต็นท์เอาไว้ เพราะฉะนั้นการกางเต็นท์ก็ดีการทำอะไรก็ดีเนาะนั่นก็เรียกว่าเป็นวาซาอินวาซิละบันไดไปสู่เป้าหมายก็คือการได้อ่านอัลกุรอานที่โบเพราะฉะนั้นตั้งน้ำร้อนตั้งกาแฟไม่ฟ้ามาว่าตั้งเต็นท์ตั้งอะไรหมดอะไร นะครับลอยได้รับผลบุญสุนัตไปด้วยตามฮุกม มะกอซิดมักซุดก็คือการอ่านกุรอานก็เข้าในก้อยดอลิลวาซาเอ็นฮุกมุนมะกอซิดเหมือนกัน พอเข้าใจแล้วนะอ่าแต่จริงไปกางเต็นท์เฉยๆไปเสียบน้ำร้อนกินกาแฟมันได้บุญหน่อยแล้วของหมู่บ้านของอารสแต่ป่าไม้ที่กินน้ำร้อนกางเต็นท์ผ้าม้วนผ้าผ้าห่มนั้นโดป่าไม้ที่ได้ไปอ่านอัลกุรอานอ่าเลย ไอ้การผ้าม้วนผ้าซาดผ้ามุงผ้าอะไรก็แล้วแต่เลย ล้วนแล้วแต่ได้ ผลบุญสุนัตด้วยเพราะฉะนั้นถ้าไปอ่านกุรอานที่โบสักเจ็ดวันนั้นพี่น้องนะเปลี่ยนชื่อซะแล้วอย่าหัวฟ้าโบ <laughs> โบนี่มันดูกลมตามชื่อดอกพี่น้อง เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้บิดา มาฉันไม่ใช่ไปคว้าผู้ไปอ่านกุรอานนี่นะสักเจ็ดวันไม่ลบเลยอืมสักสามวันไม่ลบเลย เปลี่ยนชื่ออืม ไม่เลยมั่งนี่ว่าบี้เป็นชื่อหมดเลยพี่น้องถ้าว่าทำมอลุดนบีมอลิดนบีโอ้ยไม่ได้ไม่ได้บิดาโดลาลาตกนรกอ่า บอกว่ามาถ้าเรามาลาประวัตินบีนี่นะเลยมากินข้าวกันอ่านั่นนั่นพอได้มามั่งไม่ผือ <laughs> ก็มันของเดียวกันนั่นแหละพี่น้องนะนะเราเปลี่ยนชื่อเสียอืมพอเปลี่ยนชื่อไม่ผืออ่าดีเด้อ เออแปลกเหมือนกันพี่น้องนะอืม <laughs> อืมพอเปลี่ยนชื่อเลยก็โอ้ไม่พูดแล้วใช่ไหมอืมเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้หุกมที่ชื่อชื่อนี้มันไม่ได้เป็นประเด็นชื่ออะไรก็ชื่อไปแล้วพี่น้อง นะเอามาตัดสินไม่ได้ชื่อเล่ที่ กระบวนการของงานนะว่าทำไมเลยปะนั้นแหละอืม นะเล่นว่าหมูเราไปเปลี่ยนเป็นอ่ากีบัสมากะเลยก็กินกันนุกเลยว่าจิปะนั้นแหละ มันชื่อมันเปลี่ยนไม่ได้นะมันอยู่ที่หาเกกัดของของงานนะนั่นแหละ